โอ้อันนี้คือเต็มที่เนาะ
เนี่ยดูเดี๋ยวลวงลวงมาซะไอ้หัวคะนาเลยอ่ะ
เออ
ใช่
อืม
หลวงมันซะหัวคะนาแล้ว
หนักเลยเนาะ
ใช่ครับ
น้ำหนักมันได้
ดูมันใส่ เม็ดไม่ลายด้วย
เออ ไม่เป็นไรด้วยเออใช่ใส่เลย
ใช่ครับ ลำหลัก ถ้าเอาชุดที่เนี่ยนี่เนี่ยออกเนี่ยช่วงนี้มันจะฝน ถ้าฝนตามหลังเม็ดมันจะลาย
อืม เอออันนี้ไม่เป็นเลย
อันนี้แม่ใส่แก้วเลย
ใช่เนี่ยมันได้ไอ้ไอ้เนี่ยด้วยแหละมันได้เพราะกิ่งทองด้วยเนี่ย
อืม
กิ่งทองช่วยได้เยอะเลย
กิ่งทองช่วยเยอะ
ใช่กิ่งทองช่วยได้เยอะเลย
แล้วเลสลาวาธาตุ
ไม่มีเม็ดลายเลยเนาะ
เอ่อธาตุอาหารมันครบไง
ใช่ครับ เนี่ย
ใช่
เนี่ยชุดนี้น่าจะออกสองฝนพอดีฝนใหญ่เนี่ย
อืม
ฝนหลายวัน
เออใช่ใช่วันหลายวัน
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยถ้าโอ้โหดีถ้าเราอยู่แถวบ้านเนาะ
<laughs>
ตาวาวกันเลย
โอ้
ไม่ค่อยได้กันเนาะแถวนู้น
ตอนนู้นก็อยากจะเป็นเขาดีกันมากกว่า
เขาดีดเยอะใช่ไหมเออ
ใช่ครับพวกผมอะน้อยเจ้าที่จะเตียน
เนาะ ส่วนมากปัญหาที่เขาดีดอย่างนั้นเนาะเออ
แล้วเขาดีดเนี่ยเรื่องของเรื่องเลยเขาดีด
อันนี้มาดูดินมาไม่มีเลยเนาะ โอ้สุดยอดเลย
โอ้ถ้าไปว่ามันขาวหมดอะไรอย่างเงี้ย ผมรับจ้างตัดกันไม่ไหวไม่ไหวแล้ว <laughs> ใช่ครับผมรับจ้างตัด
<laughs> เออ ตัดประจำเลยป่ะ
ไม่เกินห้าเมตรอ่ะ
อืมน้อยเลยเนาะ
คือคืออย่างนี้ได้เนื้อใช่ไหมพี่หนึ่ง
โอ้โหอย่างเงี้ยโอ้ถ้าเป็น
เต็มเต็ม
ผมทำที่บ้านผมทำอย่างนี้นะ
โอ้โหยิ้มเลย
โอ้ ข้างๆมองกระจายเลยอย่างเงี้ย
เออ ถ้าได้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อัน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 นี้ร้อยยี่สิบถังไปไหมพี่นุพี่หนึ่ง
กว่าครับ
อืม
กว่าใช่ปะ
กว่ามีร้อยสามสิบอ่ะ
เนี่ยนะ
ใช่
อืม
ก็ผมทำงวดที่แล้วผมทำสามหนึ่งงวด ที่ว่าเนี่ยการจะว่าเนี่ยที่ไปเกี่ยวมิถุเมษามิถุนาเนี่ย
อืม
มันพอมันมันยังยังนี้แบบนี้อีก
ดูดิแน่นเลยเนาะดูดิ
ใช่มันนี้แบบนี้อีกยังได้ร้อยสามสิบถังอ่ะ
โอ้ เออ
สิบสองไร่สิบหกตัน
โอ้
อืม
อันนี้ก็สิบอันนี้อันนี้ก็สิบห้าไปอย่างเงี้ย
บ้าน
ตายเนาะดูดิโอ้
บ้าน
โอ้โหดูมันมีแต่
รวงทั้งนั้นเลยวะ
แล้วของผมมันไม่ได้เม็ดใส่แบบนี้นะ
รวง
เนอะ
ใช่แต่ว่าผมมันเน้นหวานหนาหน่อยไง
อืม
สามถัง
อ๋อเราใจหนาเอาใช่ไหมอ๋อ
ใช่เพราะทางนู้นก็ดินแบบนี้ดินแบบนี้แหละ
เออ
ที่นาผมเนี่ย
เออ
ดินแบบนี้แหละมันมีดินแบบนี้สองแปลง
โอ้นี่มันดูดิเนี่ยเนาะ
แล้วก็ดินเหนียวแปลงหนึ่ง
เม็ดทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วแล้วมันหนักไง
ดูเดี๋ยวมองมาเนี่ยเนาะ
แล้วรวมมันหนัก
เออใช่
มันหนักหนักอ่ะมัน
ได้น้ำหนักด้วยเนาะ
แล้วแปดห้า
อืม
แปดห้ามันหนัก
อืม
ก็สรุปแล้ว เลสลาวากับกิ่งทองนี่ใช้ได้นะ
อืม
ใช้ได้ครับใช้ได้นี่ก็ใช้อย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เนี่ย
อืม
ไม่ใช่เล่นลาวาก็กิ่งทอง
ก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยพี่หนึ่งถามเจ้าของนาเลยถามพี่ดาได้เลยยาฆ่าแมลงไม่เคยลงนาเลย
เนี่ยไม่ต้องลงนาเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องเลย
อยากฆ่าแมลงอ่ะ
จะจะใบหน้าเนี่ย
ที่นี่ดูตรงนั้นเลยเนาะ
ใช่ใช่อย่างที่ผมบอกใบมันหนา
มันจะแข็งแรง
ใบหน้าใบคมเลย
เออ
เออ
อืม
อย่างนี้เกงขาสั้นเลือดท่วมมันเนี่ย
<laughs> พี่หนึ่งบอกเดินทรงเดชนะ
หนา หนาด้วยคมด้วยเนาะ
เนี่ยถ้าไม่ ถ้าเดินไม่ใส่ถุงเท้ามีเลือดท่วมอ่ะเนี่ยนิ้ว
เออ
เออ แน่นอนเลยแหละดูดิ
จับใบดูเนี่ย
แข็งปึ๊กเลยอะ
จับใบดูรูดอย่างเงี้ยโหมันสากมากเลย
เออ
โอ
ใบฝากเลยคมเล้ยอะ
ย อันนี้
เยี่ยมเลย
<laughs> อันนี้เกษตรกรจากสระกระเทียมเหมือนกันนะนี่ก็ไม่จืดเหมือนกัน
ใช่ใช่
ไอ้นั้นกว่าเนาะแต่ยาวกว่า
ใช่ไอ้นี่มันนี่เขาเคยเกี่ยวกันมันตกร้อยยี่สิบอ่ะ
อืม
แต่อย่างนี้น่าจะประมาณร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าก็น่าจะได้แล้วเนาะ
ใช่ครับประมาณนี้ที่ห้าที่หกนะ
อืม อืม
อ๋อที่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 มันไวที่มันไวเข้ามานี่เพราะว่ามันมันสมบูรณ์ใช่ไหมพี่หนึ่ง
มันสมบูรณ์มันสมบูรณ์ครับ
มันสมบูรณ์จัด
มันเต็มที่ของมันใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เออ ปกติมันต้องยืดไปร้อยยี่สิบวันเนาะ
อืม
ร้อยสิบ
นะ
สิบเจ็ดสิบแปดถึงร้อยยี่สิบอ่ะบางคนก็ร้อยยี่สิบว่า
เออ อืมตอนนี้สมบูรณ์จัดเราก็มันก็จะแก่เร็ว
อ่า แต่หน้านี้น่าจะน่าจะไม่ถึงร้อยยี่สิบหรอก
อืม
เพราะที่ร้อยยี่สิบฝ่ามันหน้าเนี่ยนี่ก็กำลังจะว่าน